ในวงการกีฬาการตั้งฉายาถือเป็นเรื่องปกติ เพราะการตั้งฉายาทำให้สังคมจำกัดความชื่อเฉพาะต่างๆให้สั้นและเข้าใจโดยทั่วกันได้ บางครั้งฉายายังเป็นการบ่งบอกถึงคุณสมบัติของบุคคลนั้นๆได้อีกด้วย เช่นมฤตยูดำซึ่งเป็นฉายาของยอดนักมวยอย่างไมค์ไทสัน เมื่อฟังดูแล้วเรารู้สึกได้ถึงพลังความอันตรายและความน่าเกรงขาม หากแต่บางครั้งการตั้งฉายาก็ไม่ได้มาจากการบ่งชี้ถึงคุณสมบัติและการยกย่องเพียงเท่านั้น แต่อาจมาจากการหยิกแกมหยอกตั้งขึ้นมาเพื่อความครื้นเครงกันในหมู่แฟนกีฬา ซึ่งนักกีฬาฟุตบอลถือเป็นตัวอย่างที่ดีเลยในเคสนี้ เพราะหลายๆคนถูกตั้งฉายาสุดฮาชนิดที่ว่าเจ้าตัวอาจมีเคืองถ้าได้รู้ ซึ่งจะมีใครกันบ้างได้ฉายามาจากไหน เชิญไปยนกันเลย ซีดุม หรือฉายาของจอร์จินิโอ ไวนันดุม กองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูล มีที่มาจากสไตล์การเล่นของเจ้าตัวที่เป็นนักเตะสายพละกำลัง แต่มีเทคนิคอันน่าเหลือเชื่อ หลายครั้งไวนันดุมโชว์ skill ต่างๆออกมา แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าที่ควร ในเกมหนึ่งเขากดสูตรติดและใช้ท่าซีดาน turn ซึ่งเป็น skill เฉพาะตัวของตำนานนักเตะอย่างเซนาดีนซีดานได้อย่างสวยงาม แถมพาบอลขึ้นหน้าให้เพื่อนลุ้นทำประตูอีกด้วย ภาพที่น่าจดจำนั้นนำมาซึ่งการฟิวชั่นระหว่างซีดาน X ไวนันดุม กลายมาเป็นซีดานดุมที่คนเรียกกันติดปากในทุกวันนี้นี่เอง ลอร์ดเบนเนอร์เรียกสั้นๆว่าลอร์ด ไมลอร์ด หรือลอร์ดเบน คำว่าลอร์ดในที่นี้หมายถึงเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวไวกิ้ง ซึ่งการอวยยศให้อดีตศูนย์หน้าทีมปืนใหญ่ประดุจเทพเทวานี้ก็เนื่องมาจาก ปี 2013 ขณะที่เจ้าตัวนั่งตบยุงบนม้านั่งสำรอง และเป็นตัวเลือกลำดับที่ 3 รองจาก RVP กับมารุยานชามัก แต่นิคลาสเบนเนอร์กลับประกาศว่าหากต้องย้ายทีมเป้าหมายของเขาคือโคตรสโมสรอย่างบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเท่านั้น เมื่อคำสัมภาษณ์ปรากฏต่อสื่อ แฟนบอลทั่วโลกต่างทึ่งในความขี้โม้ของกองหน้าร่างยักษ์ชาวเดนมาร์ก จากนั้นแฟนบอลต่างพร้อมใจกันตัดต่อภาพล้อเลียน ทำมีมส่งต่อกันในเว็บบอร์ด แถมยังให้ฉายาว่าลอร์ดเบนเนอร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนต่อไปมหาเทพเวลเบคิอุสบุตรแห่งมอย เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคงอยู่ร่วมในประสูติการแห่งมหาเทพพระองค์นี้ เวลเบก อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะที่ชอบโชว์ skill ชั้นสูง อันไม่เคยประสบผลสำเร็จ เช่นการควบตะบึงลูกฟุตบอลจากครึ่งสนามไปดวลเดี่ยวแล้วบรรจงชิปติดมือมานูเอล นอยเออร์ ผู้รักษาประตูแชมป์โลกดื้อๆ ทั้งๆที่ถ้ายิงง่ายๆ ก็น่าจะเข้าไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยพลานุภาพอันสูงส่ง เจ้าตัวก็ยังมีโอกาสลงเล่นอยู่เสมอ นับเป็นเรื่องที่แปลกมาก และด้วยการมีอนาคตที่สดใส ทั้งในทีมของพ่อใหญ่มอย และทีมชาติอังกฤษอย่างน่าประหลาดทำให้หลายคนเชื่อว่าเวลเบกต้องมีพลังงานบางอย่างที่คุณเจนสัมผัสไม่ได้ และพลังที่ว่านั้นหลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นพลังระดับเทพเจ้าที่เป็นที่มาของฉายาเคียงคู่กับเจ้าตัวมาถึงทุกวันนี้ ดาวรุ่งตลอดกาลจะว่าไปแล้วฉายานี้ก็น่าเห็นใจไม่น้อย เพราะเจ้าของฉายาอย่างทีโอ วอลคอตอดีตปีกความเร็วสูงของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลก็คงไม่อยากให้ตัวเองบาดเจ็บซ้ำซากจนการพัฒนาต้องหยุดอยู่กับที่ เดิมทีวอลคอตเป็นนักเตะเยาวชนที่น่าจับตามองคนหนึ่งของวงการฟุตบอล ฝีเท้าและความเร็วของเขาเหนือกว่าผู้เล่นทั่วไปเป็นจำนวนมาก แต่อาการบาดเจ็บที่ไม่เคยหายไปตลอดอาชีพนักฟุตบอลฉุดรั้งให้เขาไม่ไปไกลกว่าคำว่าดาวรุ่ง แฟนบอลปืนใหญ่จึงตั้งฉายาแบบจิกกัดว่าดาวรุ่งตลอดกาลนั่นเอง คนสุดท้ายแล้วนะครับ อาจารย์ยัง ฉายานี้ของแอชลีย์ยัง อดีตนักเตะประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่มาง่ายๆ นั่นคือชื่อและนามสกุลของเขา ข้างหลังเขียนว่า A. จุดยัง พอมาแปลงเป็นภาษาไทยจึงเป็นอ. จุดยัง อ่านแล้วละม้ายคล้ายคลึงกับคำนำหน้าของคณะเหล่าอาจารย์ ทั้งยังเรียกคุ้นปากว่าแอชลีย์ หลายคนจึงมักเรียกเขาว่าอาจารย์ยัง ซึ่งด้วยฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง บางวันผีเข้าก็ดีใจหาย บางวันก็ออกทะเลกลู่ไม่กลับ คำว่าอาจารย์เลยยิ่งมีความหมายในเชิงหยอกล้อกระทบกระเทียบมากขึ้นเท่านั้นเอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับฉายาของนักเตะหลายๆ คน ทั้งที่มาและความหมายล้วนแล้วแต่ฮาใช่ไหมล่ะฮะ แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีนักเตะอีกมากมายที่พกฉายาสุดฮาติดตัวไปด้วย ซึ่งคงจะกล่าวถึงได้ไม่หมดในที่นี้ แต่เชื่อเหลือเกินครับว่าหากมีฉายาใหม่ๆฮาๆผมจะหามานำเสนอเพื่อนๆในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ